เย็นเลย อ่อมน้องงัว น้องงัว เน้นๆเลย โอ้จับ ยาวบ้าง ผักกระเดา ไปเลือดส่งมาตะบ้าน วันนี้เรามี นำเสนอ เมนูอ่อมน้องงัวนะครับผม ใส่ผักชีเน้นๆผักชีแล้วก็ไผ่เลือดอันย่ายส่งมาบ่ ไผ่เลือดกับส่งมาตะบานครับพี่น้องครับ อืมไผ่เลือดตากแห้งมาซะแล้วก็ ส่งมาได้นะครับพี่น้องเด้อเบ้ยนี่ อืมไผ่อีตูกับแช่เย็นไว้นะครับพี่น้องไผ่อีตูได้ตุกหลายบักคัก โอ้บักไข่สา พี่น้องเอ้ยอยากสิบอกอยู่ดอกพุ่นน่ะ เบ้ยอยู่เกาหลีก็มีเด้ออ้อมน้องงัวก็เลย เบ้ย คักบ่บาดนี่ ผักกระเดา ไผ่เลือดส่งมาตะบ้าน ไผ่เลือด ผักชีเบ้ย มา บ่ได้เห็นน้ำดอก <laughs> เห็นผู้เดียวนี่ละ มันจ่อน้อย เบ้ยบาดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ฮ้อน เออ น้องงัวกับ ผักกระเดาเข้ากันมา
กิน
กับแก้วเนาะ ลาบงัวก็ยังเลย
อย่างก็จับมากแต่ตอน
ตอนเป็นแขนได้แล้ว ก้อยเด้อครับ
สดน้ำนะ
อืม ผักกระเดาต้มมาจากบ้าน ต้มผักกระเดาแห้งมา นั่นมันเหาะมาต้มเอา แซ่บคือเก่า ต้มน้ำเฮ้ย มาเกาหลีก็ได้กินอ่อมน่องงัวแล้ว อืม กินทั้งเนื้อ เนื้องัว ทั้งเนื้องัวทั้งน่องงัว <laughs> ฮ้อนแล้ว อันนี้เย็นอันนั้นฮ้อนแล้ว เอาอันฮ้อนๆใจเย็นก่อนเว้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว